นายแพทย์ทิติแสวงธรรมรองอธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยถึงกรณีเกิดการระบาดของโนโรไวรัส นอโรไวรัส ที่ทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงของนักเรียนครูและบุคลากร2โรงเรียนในอำเภอแกลงจังหวัดระยอง พบผู้ป่วยรวม 1,436 รายเป็นนักเรียน 1,418 รายครูและบุคลากร 18 ราย อันเกิดจากการติดเชื้อโนโรไวรัสที่ปนเปื้อนมากับน้ำและน้ำแข็งที่บริโภคในช่วงสัปดาห์ของการจัดกิจกรรมกีฬาสี โดยโนโรไวรัส นอโรไวรัส มักจะแพร่ระบาดในกลุ่มเด็กที่มีภูมิต้านทานน้อยกว่าผู้ใหญ่โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว พบบ่อยตามโรงเรียนภัตตาคารโรงพยาบาลสถานที่เลี้ยงเด็กรวมไปถึงรถหรือเรือท่องเที่ยว โนไวรัสเป็นโรคติดต่อจากคนสู่คนสามารถติดต่อได้ง่ายจากการสัมผัสทางอาหารน้ำดื่มอากาศการสัมผัสและการหายใจ เช่นการสัมผัสผู้ป่วยที่ติดเชื้อโนโรไวรัสโดยตรงการสัมผัสสิ่งของที่มีเชื้อโนโรไวรัสรวมถึงสภาพแวดล้อมไม่ถูกหลักสุขลักษณะ การป้องกันตนเองจากโนโรไวรัส รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ใช้ช้อนกลาง ล้างผักและผลไม้ให้สะอาด ล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่ก่อนและหลังทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หลีกเลี่ยงดื่มน้ำที่ไม่สะอาดและหลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำที่ไม่สะอาด อาการและความรุนแรงของโรค ถ่ายเหลวเป็นน้ำ ปวดท้องคลื่นไส้ อาเจียน ปวดศีรษะ มีไข้ต่ำๆ ปวดเมื่อยตามตัว อ่อนเพลีย อาการของโรคโนโรไวรัสจะเริ่มแสดงภายใน 24-48 ชั่วโมงหลังได้รับเชื้อและอาจอยู่นาน 2-3 วันในรายที่รุนแรง โดยเฉพาะเด็กที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแออาจเกิดภาวะขาดน้ำรุนแรงจนเป็นอันตรายถึงชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาทันท่วงที